สวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายจากมุมหลังบ้านจากประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้เราจะพามาดูสระน้ำ สระเลี้ยงปลาไม่ใช่สระน้ำหรอกนะ มีน้ำตกด้วยนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตก แดดออก หน้าร้อน หน้าร้อนปีนี้คือ ไม่ร้อนเท่าที่ต้องการนะคะ แดดออกหนึ่งวันนอกนั้นฝนก็ตก มุมหลังบ้านนะคะ ปลูกผักไว้กินผักสลัดก็โดนหนอนกินโอ้ หนอนมากัดไป ไปกินจนหมด เดี๋ยวขึ้น อันนี้ปลูก ใบกะเพราเนาะ ตอนซื้อมามันเขียนว่าใบกะเพราจากเอเชีย แต่พอปลูกมันไม่หอมอะค่ะ นี่ค่ะ มุมหลังบ้าน ที่นั่งประจำกินกาแฟ ค่ะ วันไหนเครียดๆก็มานั่งดูปลา ฟังเสียงน้ำตก มีปลาตัวใหญ่ มันคิดว่าเราจะให้อาหารเขา เขาเลยมารอตรงนี้ค่ะ ปลาตัวใหญ่เขากินใบอันนี้ด้วยนะคะ ถ้าใบนี้มันอยู่ในน้ำลึกอะ เขาก็กัดกินหมดเลยเนี่ย เลยย้ายขึ้นมาอยู่ตรงริมสระหน่อย เขากินไม่ถึง ต้นไผ่นี้นางก็กินเห็นไหม กินจนขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ถ้าชอบวิดีโอสั้นแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็ฝาก